ใน อี พี ที่ สาม นี้นะครับ เราก็จะมาทำกันต่อนะครับในเรื่องของ Ribbon Menu โดย อี พี นี้เราจะมาทำกันเกี่ยวกับเรื่องการสร้าง Tab บ้างนะครับ ก็เปิดไฟล์เก่าดูนะครับ โอเค ใน อี พี ที่ สอง เราสร้างฟอร์มขึ้นมานะครับ ให้เขียนภาษา เอ็กซ์ เอ็ม แอล ในการสร้าง Ribbon Menu ชื่อโครงสร้างแล้วก็ซ่อน Ribbon คราวนี้ผมก็จะเลื่อน Record ไป Record ใหม่นะครับ เพื่อทำการสร้างเมนูในรูปแบบของ Tab เมนู Tab ในที่นี้หมายถึงอะไรนะครับ ก็หมายถึงการสร้าง Ribbon Menu เป็นหัวข้อ Tab อย่างนี้นะครับ ข้างบนนี้ ซึ่งเราสามารถกำหนดได้ว่าจะให้ชื่ออะไรในการสร้างนะครับ โดยหัวข้อของ Ribbon Name ผมก็จะใช้ชื่อว่าการสร้าง Tab เมนู ประมาณนี้เป็นเมนูที่สองนะครับ ที่เราไว้ใช้ทำการทดสอบกัน อันดับแรกเลยใน อี พี ที่สอง ครั้งที่แล้วนะครับ เราเขียนโค้ด เอ็กซ์ เอ็ม แอล ประมาณนี้ เราก็ก๊อปมา แล้วก็เลื่อนไปที่ Record ที่สองนะครับ หัวข้อใหม่ การสร้าง Tab เมนู เราก็คลิกขวาแล้วก็ paste ลงไป โอเค เราจะได้คำสั่งเหมือนเดิมนะครับ โดยการสร้าง Tab ก็ไม่มีอะไรนะครับ เราก็ทำเหมือนเดิมคือสร้างแท็กขึ้นมาใหม่นะครับ ชื่อ tabs มี s นะครับ เข้าไปในวงเล็บ แล้วก็ใช้คำว่า tab มี s อย่าลืมนะครับในภาษา เอ็กซ์ เอ็ม แอล อักษรภาษาอังกฤษตัวใหญ่ตัวเล็กมีผลหมดนะครับ เพราะฉะนั้นต้องระวังดีๆ เรื่องการพิมพ์ตัวใหญ่ตัวเล็ก อันนี้จะเป็นตัวเล็กหมดนะครับ โอเค มีแท็กเปิดแล้วก็มีแท็กปิดนะครับ แล้วก็ขึ้นบรรทัดใหม่แล้วก็วรรค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ ให้ย่อหน้าอยู่ที่เดียวกันเราจะได้ดูง่ายนะครับว่ามันเป็นส่วนไหนของคำสั่ง จากนั้นก็เขียนแท็กปิด slash tabs อย่างนี้นะครับ เป็นแท็กเปิดแล้วก็แท็กปิด จากนั้นเราก็กลับมาที่เดิม enter แล้วก็เคาะวรรค หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ เข้าไปอยู่ในแท็บที่เราสร้างขึ้นมานะครับ จากนั้นเราก็เขียนเพื่อทำการสร้างแท็บใหม่ใน Ribbon Menu ก็สร้างแท็กเหมือนกันนะครับ เปิดปิด แล้วก็เข้าไปในแท็ก จากนั้นใช้คำว่า tab แต่คราวนี้ไม่มี s แล้วนะครับ แล้วก็วรรค ไอ ดี เท่ากับ double quote double quote แล้วก็เข้าไปใน double quote อันนี้จะเป็นการตั้งชื่อ ไอ ดี นะครับ ซึ่งแต่ละแท็บที่เราจะสร้างชื่อ ไอ ดี ที่เราจะกำหนดจะต้องไม่เหมือนกันนะครับ เหมือนกับเป็น identity ของแต่ละแท็บที่เราจะไว้ใช้อ้างอิงแท็บนั้นๆนะครับ อันนี้สมมุติผมก็จะให้ชื่อ my tab แล้วกันนะครับ my tab หนึ่ง อันนี้เราจะตั้งอะไรก็ได้นะครับ ตามที่เราต้องการเลย จากนั้นก็ออกมาจาก double quote วรรคนะครับ แล้วก็ใช้คำสั่ง label ตัวเล็กหมดเหมือนกันนะครับ เท่ากับ double quote double quote แล้วก็เข้าไปใน double quote อันนี้จะเป็นการสร้างชื่อแล้วนะครับ คือตั้ง label ให้กับชื่อแท็บที่เราจะสร้างขึ้นมาใหม่ อย่างสมมติในที่นี้ผมจะให้ชื่อว่า Tab ของฉันแล้วกันนะครับ หนึ่ง แล้วก็ออกมาจากแท็กนะครับ enter เหมือนเดิมนะครับ พอมีแท็กเปิดแล้วเราก็ต้องมีแท็กปิด หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ หนึ่ง สอง สาม สี่ สร้างแท็กนะครับ แล้วก็เขียนแท็กปิดก็คือ slash tab ไม่มี s อันนี้จะเป็น Tab แต่ละตัวที่เราจะทำการสร้างนะครับ แค่นี้เองนะครับ แล้วเราก็เซฟ ปิดฟอร์มไป จากนั้นที่เคยบอกใน อี พี ที่แล้วก็คือทุกครั้งที่เรามีการแก้ไข Ribbon Menu เราต้องทำการ Restart โปรแกรมใหม่ใช่ไหมครับ แต่ถ้าหากเราไม่อยากจะกด close แล้วก็เรียกโปรแกรมใหม่ตลอดเวลา เราก็เข้ามาที่ Database Tools แล้วก็คลิกที่ปุ่ม Compact and Repair Database ได้เหมือนกันนะครับ นี่นะครับ ก็เหมือนกับเป็นการ reset โปรแกรมใหม่เช่นกัน จากนั้นเราก็ลองทดสอบนะครับ คลิกขวาที่ตัวฟอร์ม แล้วก็เลือก Design View จากคราวที่แล้วเราเลือกตรง Other เป็นโครงสร้างซ่อน Ribbon เราก็จะมีหัวข้อ Ribbon ใหม่ให้เราเลือกที่เราสร้างขึ้นมาเมื่อกี้ก็คือการสร้าง Tab เมนู เราก็เลือกการสร้าง Tab เมนู จากนั้นเราก็ลองรันดูนะครับ ก็จะเห็นว่ามี Tab ของชั้นหนึ่งเพิ่มขึ้นมา ซึ่งในนี้ยังว่างๆอยู่ ยังไม่มี Object อะไร แต่เป็นการสร้าง Tab ขึ้นมาเฉยๆ โอเค คราวนี้ถ้าเราไม่อยากให้มี Tab อื่นมาผสมด้วย เพราะในโปรแกรม Access นี่เวลาเรารันฟอร์มที่เมนูของ Access นี่เราแทบจะไม่ได้ใช้อยู่แล้ว โอเค เราก็เหมือนเดิมนะครับ มากำหนดตรงนี้จาก false ก็ให้เป็น true ตัวเล็กหมดนะครับ อ่ะ คราวนี้ลืมไป เวลาผมทำอย่างนี้เนี่ย มันจะเป็นเมนูอันเก่าอยู่ใช่ไหมครับ ต้องมาเลื่อนเป็นเมนูที่สองถึงจะเป็นเมนูการสร้าง Tab เมนูที่เมื่อกี้เพิ่งสร้างขึ้น เดี๋ยวผมขอ กำหนดให้เวลาทุกครั้งที่เปิดฟอร์มขึ้นมาให้ไปที่ record สุดท้ายเลยแล้วกัน จะได้ไม่ต้องเลื่อนมา record สุดท้ายตลอดเวลานะครับ เพราะตัวอย่างต่อๆไปผมจะสร้างเป็น record record ไปเพื่อจะได้ยกตัวอย่างเมนูเมนูเพิ่มขึ้นมาเพิ่มขึ้นมาทีละ Object จะได้ไม่งงนะครับ ก็ไปที่ Event ไปที่ Onload Code Builder โอเค จากนั้นเราก็เรียกคำสั่ง do cmd dot go to record แล้วก็ comma comma เลือกที่ ac last นะครับ ก็คือไปที่ record สุดท้ายเลย เราจะได้ไม่ต้องเลื่อนบ่อยๆนะครับ ก็ปิดลงไป save จากนั้นเวลาเราเปิดก็จะมาที่ record สุดท้ายเลย โอเค คราวนี้เราจะไม่เอา Tab มาตรฐานของ Access นะครับ เราจะให้ซ่อนมันไป เหลือแต่ Tab ของฉันอย่างเดียว เราก็มาแก้ตรง false ให้เป็น true ซะ แค่นี้เองนะครับ แล้วก็ save หรือไม่ก็ปิดไป ไปที่ Database Tool ทำการ restart โปรแกรมใหม่โดยการใช้ Compact and Repair Database ลองเปิดดูนะครับ คราวนี้ก็จะเหลือแค่ Tab ของฉันเพียงอย่างเดียวละ คราวนี้ตามหลักการนะครับ ถ้าเราสมมุติเราอยากจะสร้าง Tab ใหม่ Tab ใหม่ Tab ใหม่ขึ้นมาเรื่อยๆ เราก็สามารถเพิ่ม Tab ในคำสั่งระหว่างตัว tabs ที่มี s ตัวนี้ได้นะครับ ก็ enter ไปเคาะวรรคนะครับให้เท่ากัน จะได้ดูง่าย แล้วเราก็สามารถเพิ่มไปได้นะครับ จะเปิดแท็กใหม่ชื่อ tab id เท่ากับ เป็น my tab สอง สร้างเหมือนกันเลยนะครับ label เท่ากับ double quote double quote เข้าไปใน double quote ชื่อ tab ของฉัน สอง โอเค แล้วก็ Tab ใหม่ เปิดแท็กนะครับ แล้วก็ปิดแท็ก Tab อย่างนี้นะครับ โอเค ปิดฟอร์มลงไป ไปที่ Database Tool Compact and Repair Database แล้วก็ลองเปิดใหม่ดู เราก็จะได้ Tab ของชั้น สอง Tab ของชั้น หนึ่ง จะสร้างอีกกี่ตัวก็สามารถทำได้นะครับในนี้ โอเค นี่ก็เป็น อี พี ที่ สาม เรื่องของการสร้าง Tab แล้วก็ไว้ติดตามใน อี พี หน้านะครับ ขอบคุณที่รับชมครับ